สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายชวนคุยแล้วก็สรุปเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบห้า กันครับ ชื่อตอนว่ายุคสมัยใหม่ เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกแล้วก็ประทับใจมากๆเลย และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดฉากมาที่นครบุปผาเมืองหลวงของวาโนะผู้คนก็กำลังเลี้ยงฉลองกันด้วยความคึกคักแล้วก็สนุกสนาน ในขณะที่การต่อสู้ระหว่างกลุ่มซามูไรจากประเทศวาโนะปะทะกับพลเรือเอกเรียวคุกิว โมโมโนสุเกะก็ยังคงตะโกนให้ยามาโตะอย่าทำการต่อสู้ ซึ่งก็ทำให้ยามาโตะแปลกใจมากในขณะเดียวกันโมโมโนสุเกะก็ถูกพลเรือเอกเรียวคุกิวที่อยู่ในร่างของปีศาจต้นไม้ขนาดใหญ่ อาจจนตัวเขาเองก็กระเด็นติดพื้นเลยทีเดียว ไลโซที่เห็นดังนั้นก็กระโดดเข้าช่วยโมโมโนสุเกะด้วยการใช้วิชาคาถาเพลิง โล่เพลิงผานยิงลูกไฟขนาดใหญ่เข้าใส่พลเรือเอกเรียวคุกิว จนตัวเขาต้องร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่การแสดงของพลเรือเอกเรียวคุกิวที่ดูเหมือนกับว่าเขากำลังสนุกกับการอาละวาด พลเรือเอกเรียวคุกิวใช้วิชาไพต้านเพลิง สร้างน้ำจากต้นไม้ขึ้นมาเพื่อป้องกันและดับไฟที่กำลังเผาไหม้ร่างกายของเขา ฉันเป็นพลเรือเอกของศูนย์บัญชาการหลักกองทัพเรือเลยนะโว้ย กับแค่ลูกไฟง่อยๆแบบนี้คิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอ จุดอ่อนของฉันที่ใครๆก็รู้ ฉันก็ต้องคิดหาวิธีแก้ไว้แล้วสิโว้ย ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่ได้เป็นพลเรือเอกหรอกเรียวคุกิวตะโกนออกมาด้วยความสะใจ แล้วก็ภาคภูมิใจในความฉลาดแล้วก็ความแข็งแกร่งของตนเอง เรียวคุกิวใช้รากไม้ขนาดใหญ่แทงตรงไปที่ตัวของไลโซจนกระเด็น แล้วก็ดูดเอาสารอาหารจากตัวของไลโซ จนตัวไลโซนะครับผอมซูบลงเลยในทันที ทางด้านก้าวปอกดาบแดงคนอื่นก็กำลังต่อสู้กับรากไม้ที่พลเรือเอกเรียวคุกิวสร้าง ทุกคนต่างก็รับรู้ถึงความยากลำบากในการต่อสู้ เพราะว่ารากไม้นี้ไม่ว่าจะฟันเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดสักที แล้วในที่สุดทุกคนก็ถูกรากไม้พันเข้าที่ตัวจนขยับไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเดนจิโร่กับปากคาวามัตสึหรือแม้แต่เนโกะมามุชิ ตัดกลับมาที่ทางด้านโรบิน บริเวณชั้นใต้ดินของปราสาท โรบินก็กำลังเดินตามสุกี้ยากิลงไปที่ห้องใต้ดินซึ่งเป็นทางบันไดลาดยาวมากๆ ในขณะที่รอนะครับ ก็เดินตามโรบินมาด้วย โรบินที่เป็นคนมีอารมณ์ขันอยู่เสมอ ก็พูดแซวรอไปว่าเก่งนะที่ตามกลิ่นฉันมาจนเจอ ส่วนรอก็ตอบกลับไปว่าก็เห็นว่าเธอไม่อยู่กับพวกหมวกฟาง ฉันก็เลยสงสัยนะสิ อย่าพูดอย่างกับว่าฉันเป็นพวกไฮยีน่าได้ไหม ระหว่างที่ทั้งหมดนะครับกำลังเดินลงไป สุกี้ยากิก็เล่าให้ทั้งสองคนฟังว่าทางเดินที่ลาดยาวนี้เป็นความลับที่สุกี้ยากิไม่เคยบอกพวกไคโด แต่สุดท้ายทางลับนี้ก็ถูกค้นพบโดยแจ็คที่เป็นมนุษย์เงือกจนได้ โรบินที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็รู้สึกแปลกใจว่ามนุษย์เงือกเกี่ยวอะไรด้วยกับการค้นพบทางลับนี้สุกี้ยากิก็ไม่ได้พูดอะไรต่อก็บอกเพียงแต่ว่าพอเธอลงไปดูก็จะรู้เองรอที่ตัวเองก็คงเริ่มสงสัยแล้วเหมือนกันว่าทางเดินนี้ลงไปจนถึงไหนกันแน่เพราะว่าณขณะนี้พวกเขาก็เดินลงมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว สุกี้ยากิก็เลยตอบไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่านั่นสินะน่าจะเดินไปถึงในอดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อนเลยทีเดียวล่ะทั้งหมดเดินมาถึงบริเวณที่มีแสงส่องผ่านเข้ามาโรบินในตอนนี้ก็เกิดความสงสัยว่าแสงนี้ส่องมาจากอะไรซึ่งสุกี้ยากิก็ได้บอกให้กับโรบินลองมุดเข้าไปดูนะครับในช่องขนาดใหญ่ที่มีแสงส่องเข้ามาซึ่งในช่องนั้นเนี่ยจะมีกระจกขนาดใหญ่อยู่โรบินนะครับก็เลยมุดเข้าไปจนถึงบริเวณขอบกระจกแล้วอยู่ๆลอก็ใช้พลังของตัวเองมาปรากฏตัวข้างๆโรบินโดยที่ตัวเองไม่ต้องเปลืองแรงมุดเข้ามาเลยแม้แต่น้อยจนโรบินนะครับถึงกับอิจฉาในความขี้โกงของพลังลอซึ่งโรบินในตอนนี้ก็คงคิดว่าถ้ามีพลังแบบลอเธอคงไม่ต้องเปลืองแรงในการขุดโบราณสถานต่างๆตามที่เธอประสบพบเจอมาแน่นอนและทั้งสองคนก็ต้องตกใจกับภาพที่ตัวเองเห็นเพราะว่าเมืองวาโนะขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำอีกเมืองหนึ่งสุกี้ยากิบอกกับทั้งสองคนไปว่าตอนนี้พวกเรามาถึงที่ก้นทะเลแล้วแล้วสิ่งที่ทั้งสองคนเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือเมืองวาโนะเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วโดยประเทศวาโนะในอดีตถูกตั้งอยู่ที่ก้นทะเลแห่งนี้นี่เองแต่ต่อมาได้มีการสร้างกำแพงล้อมรอบเมืองขึ้นแล้วเมื่อมีฝนตกลงมาเวลาผ่านไปเรื่อยๆผู้คนก็เลยทิ้งเมืองเดิมไปสร้างเมืองที่อยู่ที่บริเวณด้านบนของภูเขาไฟฟูจิที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองและในจุดล่างสุดของบันไดเป็นห้องขนาดใหญ่ที่เป็นที่ซ่อนของหินโรดโพนิกีฟซึ่งหลังจากจุดนี้ไปก็คงไม่สามารถเดินลงไปได้แล้วเพราะว่ามีน้ำทะเลขังไว้เต็มไปหมดและห้องนี้ก็ถูกสร้างอยู่ในถ้ำใต้ภูเขาไฟฟูจินั่นเองก็เลยไม่โดนน้ำท่วมขังซึ่งก็นับได้ว่าเป็นความฉลาดของชาวประเทศวาโนะเป็นอย่างมากโรบินที่พอเห็นหินโรดโพนิกีฟก็พูดขึ้นมาว่านี่ก็เป็นก้อนที่สามแล้วถ้าเจออีกก้อนเดียวก็จะสามารถไปที่ราฟเทลได้แล้วสุกี้ยากิเล่าต่อว่าว่ากันว่ามีอาวุธโบราณพูตันหลับไหลอยู่แต่ตัวของเขาเองก็ไม่เคยเห็นมันเช่นกันแต่ถ้าจะให้เอาออกมาให้ดูตัวเขาก็คงทำไม่ได้แต่การที่จะนำพูตันออกมาสิ่งที่สุกี้ยากิรู้มีเพียงอย่างเดียวก็คือจะต้องทำลายกำแพงที่อยู่รอบวาโนะออกหรืออีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือการเปิดประเทศนั่นเองโรบินที่ได้ยินดังนั้นตัวเธอก็รู้สึกแปลกใจมากในเมื่อการเปิดประเทศคือการปลดปล่อยอาวุธโบราณให้เป็นอิสระแล้วทำไมโคสกิโอเด้งถึงมีความฝันและเป้าหมายในการเปิดประเทศล่ะซึ่งเรื่องนี้สุกี้ยากิเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าทำไมโอเด้งถึงคิดแบบนั้นโอเด้งไปรู้ไปเห็นอะไรที่โลกต่างแดนส่วนข้อมูลที่ตัวเขาเองรู้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ตัดกลับมาที่ทางด้านการต่อสู้ของโมโมโนสุเกะเรียวคุกิวก็ยังคงตะโกนพูดไม่หยุดอยู่มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างพวกแกน่ะไม่มีทางที่จะต่อกรกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ได้หรอกเฟ้ยพวกนายไม่เข้าใจหรือไง ถ้าไคโดยังอยู่ฉันก็คงไม่ต้องมาที่นี่หรอก มันน่าเศร้าจริงๆที่ต้องยอมรับว่าการปกครองของไคโดทำให้ประเทศนี้ยังคงปลอดภัยทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะมาบุกที่ประเทศนี้ พวกแกทั้งหมดไปพาลูฟี่หมวกฟางออกมาซะ ถ้าได้หัวมันมาฉันถึงจะยอมกลับเฟ้ย ในตอนนี้ยามาโตะก็โดนลากไม้จับไว้ด้วย ยามาโตะได้ตะโกนบอกกับโมโมโนสุเกะไปว่า ให้บอกพวกลูฟี่เถอะ ให้พวกลูฟี่มาช่วย พวกลูฟี่เนี่ยไม่แพ้เจ้านี่แน่ๆ แต่โมโมโนสุเกะก็ยังคงยืนกรานที่จะไม่ขอความช่วยเหลือใคร แล้วเขาก็เริ่มร้องไห้ออกมาพร้อมกับพูดว่ายามาโตะน่ะถูกขังอยู่ในวาโนะมาตั้งนานแล้ว จนในวันนี้ยามาโตะก็มีอิสระแล้ว ข้าน้อยจะส่งยามาโตะเดินทางเอง ตลอดมาข้าน้อยเอาแต่พึ่งพาคนอื่นเสมอ ทั้งพวกลูฟี่โซโล แต่ถ้าพวกเราชาววาโนะจะอยู่กันเองในประเทศนี้ได้ พวกเราก็ต้องขับไล่ศัตรูที่มาลุกรานไปเองให้ได้ จะเอาแต่พึ่งพวกคนนอกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ ทางด้านก้าวปลอกดาบแดงที่ได้ยินโมโมโนสุเกะพูดแบบนี้ก็รับรู้ได้ถึงการเติบโตของเขาเลย ทุกคนนะครับต่างยิ้มออกมาด้วยความปลื้มปิ่มและดีใจ ยามาโตะที่ได้ยินก็รู้สึกตกใจเช่นกันในความเติบโตของโมโมโนสุเกะ โมโมโนสุเกะยังคงร้องไห้ต่อพร้อมกับตะโกนขับไล่ปีศาจให้ออกไป ซึ่งปีศาจที่ว่านี้ก็หมายถึงเรียวคุกิวที่ตอนนี้ร่างเป็นปีศาจต้นไม้ขนาดใหญ่ เรียวคุกิวที่เห็นโมโมโนสุเกะร้องไห้ก็พูดเยาะเย้ยออกมาว่าเป็นมังกรตัวใหญ่ซะเปล่าแต่ร้องไห้ฟูมฟายเป็นเด็กน้อยไปได้ แล้วอยู่ๆโมโมโนสุเกะก็พ่นไฟขนาดใหญ่ออกมาได้ เรียวคุกิวที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็โดนเข้าอย่างจัง จนร่างต้นไม้ของเขานะครับขาดเป็นสองท่อนไปเลย ทุกคนที่เห็นโมโมโนสุเกะพ่นไฟได้เหมือนกับไคโด ต่างก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ส่วนยามาโตะก็ยิ่งรู้สึกทึ่งกับโมโมโนสุเกะที่สามารถใช้ร่างมังกรได้แล้ว แต่ก็ดูเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ เพราะว่าการเล็งของโมโมโนสุเกะยังไม่ค่อยแม่นนั่นเอง โมโมโนสุเกะในร่างมังกรเตรียมพ่นไฟออกมาอีกครั้ง เรียวคุกิวที่เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว เพราะว่าลูกไฟของมังกรนั้นมีความรุนแรงมากยิ่งกว่าวิชาคาถาของนินจาเป็นอย่างมาก ลูกไฟลูกที่สองถูกพ่นออกมา จนร่างต้นไม้ของเรียวคุกิวถูกเผาจนเป็นจุน แต่คนที่เป็นพลเรือเอกไม่ถูกจัดการง่ายๆอยู่แล้ว เรียวคุกิวงอกต้นไม้ขนาดเล็กขึ้นมา แล้วตัวเองก็ออกมาจากต้นไม้นั้น ให้ตายสิ ที่คิดจะเผาเมืองทิ้งหรือยังไง เรียวคุกิวพูดบ่น แล้วตัวเขาก็แปลงร่างเป็นปีศาจต้นไม้ขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับที่ตัวเขาครั้งนี้น่าจะเอาจริงแล้ว ถ้าอยากจะวัดพลังกันมากขนาดนั้นแล้วก็ ฉันจะจัดให้ เจ้ามังกรของก๊อปคุณภาพต่ำเอ้ย ฉันจะแทงนายให้ทะลุจากหางยันปากเหมือนกับลูกชิ้นซะเลย แต่อยู่ๆก็มีกระแสฮาคิที่หนักหน่วงพุ่งตรงมาที่เรียวคุกิว จนร่างต้นไม้ของเขานะครับถึงกับถูกคลายออก ทำให้เรียวคุกิวตะโกนโหวกเวกโวยวายออกมา นี่มันฮาคิราชันนี่หว่า แกเป็นใครกันฟะ แล้วอยู่ๆเขานะครับก็เหมือนกับคิดได้ว่าฮาคิราชันที่รุนแรงแบบนี้น่าจะต้องเป็นผมแดงแชงคูสแน่ๆ ตัดกลับมาที่ทางเรือของแชงคูส ลักกี้ลูได้บอกกับแชงคูสไปว่าถ้าจะปล่อยฮาคิราชันก็บอกล่วงหน้าก่อนสิหัวหน้า เพราะว่าในขณะนี้พวกเด็กใหม่ที่อยู่ในเรือต่างก็ชักน้ำลายฟูมปากกันหมดแล้ว ทางด้านแชงคูสที่ยืนอยู่บนกาบเรือก็พูดขึ้นมาผ่านฮาคิราชันที่ตัวเองส่งไป ซึ่งเรียวคุกิวนะครับก็คงรับรู้ได้ถึงข้อความนี้ฉันไม่อยากจะบอกหรอกนะว่าพวกกองทัพเรือเป็นพวกขี้ขลาด ด้วยการส่งคนมาซ้ำเติมเหล่าคลื่นลูกใหม่ที่บาดเจ็บจากการต่อสู้หลังจากที่พยายามเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของโจรสลัดนะ สิ่งนี้น่ะมันจะไม่ดูแย่ไปหน่อยหรือพวกกองทัพเรือหวาดกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอแชงคูดพูดออกมาด้วยสีหน้าและท่าทางที่โกรธจนถึงขีดสุดเรียวคุกิวที่รับรู้ถึงอารมณ์และข้อความของแชงคูดผ่านฮาคิตัวเขาก็ยกมือขึ้นแล้วก็พูดออกมาว่าเออเออยอมก็ได้ฉันไปก็ได้ฟะฉันไม่คิดจะสู้กับพวกนายหรอกนะแล้วเรียวคุกิวก็เดินจากไปพวกยามาโตะต่างก็ดีใจนะครับที่ขับไล่ศัตรูจากต่างแดนไปได้ส่วนโมโมโนสุเกะก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจว่าครั้งนี้เขาทำสำเร็จแล้วแล้วฉากก็ตัดกลับมาที่นครบุปผาในงานฉลองชาวเมืองทุกคนก็ยังคงฉลองกันอยู่ส่วนกลุ่มสัตว์ประหลาดของโจรสลัดหมวกฟางทุกคนต่างก็ขึ้นมานั่งอยู่บนเนินทั้งหมดนั้นนะครับมีโซโลซันจิจินเบแล้วก็ลูฟี่ที่กำลังนั่งกินขนมอยู่ไปซะแล้วแฮฮิฮิลูฟี่ยิ้มแล้วก็หัวเราะออกมาอดมีบทซะเลยนะพวกเราเนี่ยซันจิพูดออกมาในขณะที่ตัวเองก็กำลังนั่งสูบบุหรี่เอาเรื่องเหมือนกันนี่นาโมโมะโซโลพูดออกมาพร้อมกับทำท่าครุ่นคิดฮาคิที่แผ่ออกมาเมื่อกี้มีพลังมหาศาลเลยนะจินเบพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ตามวิสัยของคนที่ชอบคิดวิเคราะห์ซึ่งทุกคนในนี้นะครับต่างก็ยิ้มแล้วก็ภาคภูมิใจในการเติบโตของโมโมโนสุเกะกันส่วนลูฟี่เมื่อได้ยินจินเบพูดถึงเรื่องฮาคิลูฟี่ก็ยิ้มออกมาด้วยความยินดีเพราะว่าฮาคินี้ทำให้ลูฟี่นึกถึงคนคุ้นเคยคนหนึ่งแล้วเรื่องราวของตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบห้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นเนื้อหาที่ประทับใจมากกับการเติบโตของโมโมโนสุเกะจากเด็กน้อยคนนั้นสู่คนที่สมกับเป็นโชกุนของประเทศวาโนะเลยนะครับและการเปิดเผยความลับของประเทศวาโนะที่มีเมืองโบราณอยู่ใต้น้ำและการกำเนิดของประเทศที่ทำไมถึงมีน้ำตกขนาดใหญ่ล้อมรอบนั่นก็เป็นเพราะว่ามีกำแพงที่เหมือนกับหน้าผากั้นไว้นี่เองและอาวุธโบราณพูตันที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าอาวุธโบราณพูตันจะอยู่ตรงไหนในประเทศหรือว่าจะอยู่ในเมืองใต้น้ำนี่แหละและรูปลักษณ์ของอาวุธโบราณพูตันจะหน้าตาเป็นอย่างไรหรือว่าแท้ที่จริงแล้วอาวุธโบราณพูตันนี้จะมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งอยู่ที่อาราบัสตาอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ประเทศวานส่วนการมาของพลเรือเอกเรียวคุกิวก็ไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆนะครับจากการต่อสู้ครั้งนี้น่าจะทำให้มีต้นไม้เกิดขึ้นที่ประเทศวาโนะมากมายจากผลของพลังปีศาจของเขา และสิ่งที่เป็นไฮไลท์แบบสุดๆผมคิดว่านั่นก็คือการที่แชงคูดเข้าขัดขวางเรียวคุกิวด้วยการส่งกระแสฮาคิมาเป็นอะไรที่เท่แบบสุดๆไปเลย และคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังกันจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ